สวัสดีค่ะทุกคน Baitoey Kanjana ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ปากพารวย บนช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibes ค่ะ วันนี้ใบเตยมีของขวัญชิ้นใหญ่มาฝากทุกคน นั่นคือ ห้า กฎเหล็กดึงดูดโชคลาภที่จะทำให้คุณเป็นแม่เหล็กดูดความมั่งคั่งค่ะ หลายคนบอกว่าโชคลาภเป็นเรื่องของดวง แต่จริงๆ แล้วมันคือเรื่องของการสร้างพลังงานค่ะ และพลังงานที่ดีเริ่มต้นที่ปากของเรา มาดูกฎข้อแรกกันเลยค่ะ หนึ่ง. กฎแห่งการพูดถึงความมั่งคั่ง The Law of Wealth Talk คุณพูดถึงเงินอย่างไร ถ้าคุณพูดว่า ฉันไม่มีเงิน เงินหายากจัง คุณกำลังส่งคลื่นความขาดแคลนออกไปค่ะ เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังดึงดูดเงินเข้ามาอย่างง่ายดาย หรือฉันใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดและมีเหลือเฟือเสมอ พูดซ้ำๆทุกเช้าและก่อนนอน นี่คือการโปรแกรมสมองให้เชื่อว่าคุณร่ำรวยค่ะ สอง. กฎแห่งการแสดงความขอบคุณ The Law of Gratitude ความขอบคุณคือสะพานเชื่อมสู่ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ จงขอบคุณทุกสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเล็กน้อยที่อยู่ในกระเป๋า อาหารมื้ออร่อย หรือแม้แต่สุขภาพที่ดี การขอบคุณในสิ่งเล็กๆ จะทำให้จักรวาลส่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากลับมาให้คุณค่ะ สาม. กฎแห่งการให้และการแบ่งปัน The Law of Giving and Circulation เงินต้องหมุนเวียนค่ะ การให้ทาน การบริจาค หรือการให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ได้ทำให้คุณจนลง แต่เป็นการเปิดท่อให้เงินใหม่ๆ ไหลเข้ามา ให้ด้วยความรู้สึกยินดี และไม่คาดหวังผลตอบแทนค่ะ เมื่อคุณให้เงินจะรู้ว่าคุณเป็นแหล่งที่ปลอดภัยที่มันสามารถไหลผ่านได้ สี่. กฎแห่งการทำตัวคู่ควร The Law of Deserving คุณเชื่อไหมคะว่า คุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง หลายคนมีบล็อกทางจิตวิทยาว่า คนรวยต้องไม่ดี หรือฉันไม่เก่งพอที่จะรวย จงยอมรับและเชื่อว่าคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ยกเลิกความคิดที่บั่นทอนตัวเอง และเริ่มมองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ ห้า. กฎแห่งการลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจ The Law of Inspire Action กฎทุกข้อจะไร้ความหมายถ้าไม่มีการลงมือทำ โชคลาภจะเข้ามาทางช่องทางที่คุณสร้างไว้ เมื่อคุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจให้เริ่มทำธุรกิจใหม่ โทรหาลูกค้าหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จงทำทันที แรงบันดาลใจคือสัญญาณจากจักรวาลว่าเส้นทางสู่ความร่ำรวยอยู่ตรงหน้าคุณแล้วค่ะ จำไว้เสมอนะคะว่า ปากของคุณคือเครื่องมือสร้างโชคลาภที่ทรงพลังที่สุด พูดดี คิดดี ทำดี แล้วสิ่งดีๆ จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ สรุป ห้า กฎเหล็ก หนึ่ง. พูดถึงความมั่งคั่ง สอง. แสดงความขอบคุณ สาม. แบ่งปัน สี่. ทำตัวคู่ควร และ ห้า. ลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจ หากใครชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibes และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆ ที่จะพาชีวิตคุณไปสู่ความร่ำรวยนะคะสำหรับวันนี้ใบเตยต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้คุณทุกคนโชคดีและร่ำรวยตลอดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการปากพารวยครั้งหน้า สวัสดีค่ะ